สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าแมตช์เมื่อวานนี้ครับ กับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง ระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น พบกับตัวแทนจากประเทศเวียดนามฮองอันยาลายที่นำทีมโดยโค้ชชาวไทยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ซึ่งต้องบอกว่านัดแรกที่เจอกันฮองอันยาลายแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับแต่ในนัดที่สองนี้ต้องบอกว่าฮองอันยาลายไม่สามารถต้านทานความร้อนแรงของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครึ่งละหนึ่งลูกครับแต่หลังจากนั้นสิครับก็มีคอมเมนต์มากมายจากแฟนฟุตบอลเวียดนามที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเหมือนเดิมครับบางก็บอกว่าซิโก้เองเนี่ยเปลี่ยนเด็กเข้ามาทำไม ทำไมไม่สั่งการในสนามให้มากกว่านี้ ยืนเงียบทำไม บางก็บอกว่าคองเฟืองเนี่ยได้เวลาเกษียณตัวเองไปเลี้ยงแพะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านั้นพร้อมๆกันครับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังเลยครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามหลังจากที่ฮองอันยาลายแพ้ให้กับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสสองประตูต่อศูนย์ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าในช่วง สองสาม เกมแรกโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสพวกเขาไม่ชินกับสภาพอากาศและสภาพสนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นวันที่น่าจดจำจริงๆสำหรับฮองฮันจลายโดยเฉพาะคองเฟืองส่วนเจียงและมินเวือง อันนี้จดจำประเภทไหนผมไม่รู้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิมดงซูเนี่ยเตะได้ดีมาก โค้ชทีมเกาหลีใต้เนี่ยควรจะเรียกเขาไปติดทีมชาติเกาหลีใต้ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมของคุณเนี่ยแกร่งเกินไปฮองอันจลายพยายามอย่างหนักแต่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ คุณต้องยอมรับมัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ว่าฮองอันจลายจะชนะหรือแพ้ ฉันยังคงสนับสนุนฮองอันจลายต่อไป เป็นกำลังใจให้กับน้องๆของฉัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในเวียดนามฮองอันจลายและฮานอย เอฟ ซี มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคเหมือนกัน แต่ฮานอย เอฟ ซี ร่างกายเขานั้นแข็งแกร่งกว่าทางกายภาพและความเร็ว การต่อบอลสั้นที่มีความเร็วสูง หวังว่าสองปีหน้าทั้งสองทีมจะลงเตะในถ้วยแชมเปี้ยนลีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบางทีซิโก้อาจต้องการเตรียมทีมไว้เพื่อตัดสินกับการต่อสู้ในแมตช์สุดท้ายในครั้งสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจุดอ่อนที่นายคองเฟืองคองบอลแพ้อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตัวลินเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในแมตช์นี้ของฝั่งฮองอัญจลาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเศร้าจังฮองอัญจลายออกไปเตะและเล่นไม่ดีอย่างแรง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเล่นกับสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับสองของญี่ปุ่นฮองอัญจลายเล่นดีอยู่แล้ว แต่สำหรับพวกคุณก็แค่นั่งอยู่ที่นั่นที่นู่น และก็วิพากษ์วิจารณ์สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโยโกฮาม่าเตะได้เก่งมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระดับมันแตกต่างกันเกินไป สองศูนย์ แต่ด้วยความเป็นเลิศของตัวลิน เราจึงแพ้เพียงแค่นี้ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องแพ้ถึง สี่ถึงห้าศูนย์ และปัญหานิรันดรของฮองอันยาลายก็คือลูกโด่งนั่นเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเล่นได้รวยแตกมาก ทำเป็นปล่อยผู้เล่นอายุน้อยเข้าไปอีก เป็นอะไรไป ปวดหัวกับโค้ชคนนี้จัง อ้าว ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สองวันนี้ทุกคนบอกว่าฮองอันยาลายคลับเนี่ยกลายเป็นสโมสรอันดับต้นๆของเอเชีย มันจะชิวๆหน่อย ทีมชาติเวียดนามไม่รู้วิธีใช้กับซุปเปอร์ฮองอันยาลาย ดังนั้นจึงไม่มีตั๋วไปกาตาร์ ทีมฮองอันยาลายควรมีส่วนร่วมในการเล่นในรอบเวิลด์คัพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าครึ่งแรกนั้นดีกว่า แต่เนื่องจากในครึ่งหลังเฮดโค้ชของเขาเกียรติศักดิ์เสนาเมืองส่งผู้เล่นอายุน้อยเข้ามา และที่สำคัญคองเฟืองก็แย่ลงเรื่อยๆ มันยุ่งยากเสียบอลเสียแต้มและก็แย่ด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกียรติศักดิ์เนี่ยไม่ยอมพูดเลยเหมือนคนเป็นใบ้ทำไมแฟนฟุตบอลเวียดนามพูดอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้เล่นต่างชาติตัวสูงแต่ใจดำทำตัวเป็นหุ่นเชิดและซุ่มซ่ามขาดความกระตือรือร้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคุณมีอะไรก็โทษพวกนักเตะตะวันตกเอาเอาทำไมบอกอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมคุณปู่เล่นในน่าเบื่อเล็กน้อย ต่อมาบอกว่าอย่างไรก็ตามเราพยายามที่ดีที่สุดแล้ว ต่อมาบอกว่าคองเฟืองกำลังเกษียณอายุ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียหน้าตัวแทนเวียดนามแพ้แล้วเล่นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮองอันยาลายตอนนี้เริ่มมีความแข็งแกร่ง แต่ด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพที่อ่อนแอ ลูกที่สองวานตวนยืนใกล้ แต่ได้แต่เฝ้ามอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการแข่งขันกับสโมสรเกาหลีที่ผ่านมาทำให้พละกำลังของเราหมดลงไป ดังนั้นนัดนี้ร่างกายจึงไม่ฟิตอีกต่อไป และเวลาก็พักน้อยเกินไป ไม่มีเวลาฟื้นตัว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระดับของเขาอยู่ไกลจากทวีปมากเกินไป ต่อมาบอกว่ามันน่าเบื่อมากที่ได้เห็นคนแก่เล่นบอล อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหากว่าคุณมีคองเฟืองทีมคุณก็จะแพ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเนี่ยเล่นได้ดีกว่าจุนบุคุณไดมอเตอร์ในนัดที่แล้วอีก ฮองอันยาลายหมดหวังเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคองเฟืองยังคงหลงไหลคิดถึงบอล ต่อมาบอกว่าในสนามเด็กเล่นแห่งนี้ยังแข็งแกร่งเกินไปเมื่อเทียบกับสโมสรในวีลีก เอาจะพูดอะไรก็พูดไปครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทีมตัวแทนเวียดนามเป็นตัวชี้วัดหมู่บ้าน ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าห้องงานยาลายวันนี้ดูเหมือนเหนื่อยๆไปนะ ต่อมาบอกว่ามินเวืองเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสูญเสียบอล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปีหน้าให้ซื้อผู้เล่นต่างชาติที่มีคุณภาพดีกว่านี้ เพื่อพยายามชนะในวีลีก เพื่อเข้าร่วมชิงแชมป์เอเชียให้มากขึ้น ปีนี้เหมือนได้เรียนรู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกเสียอารมณ์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าดูฉัน คองเฟืองยังคงเป็นราชาที่พลาดและเสียบอล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามินวุงและคองเฟืองเตะได้แย่มาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เป็นไรเปลี่ยนคองเฟืองเขาคือผู้เล่นชนิดไหนกันนะ ต่อมาบอกว่าแมตช์นี้มารินอสเล่นได้มาตรฐาน ถือว่าให้เกียรติคู่ต่อสู้อย่างแท้จริง คุณทำได้ดีแล้วฮองอันยาลายสู้ต่อไปโค้ชซิโก้ฉันจากประเทศไทยอ่าแฟนคนไทยก็มานะครับ ขอเมนต์ต่อมาบอกว่าทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว อย่ารีบเร่งในการตัดสิน เพียงแค่รอจนถึงเกมสุดท้ายแล้ว คุณจะเห็นการต่อรองที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตารางงานที่แน่นเกินไปการเตะที่แน่นเกินไปสำหรับผู้เล่นเวียดนามสู้ๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันนี้กองหลังเล่นได้อย่างน่าเบื่อ เสียบอลต่อเนื่อง เทียงไม่ออกโชคดีที่ผู้รักษาประตูของเราวันนี้เล่นได้อย่างสุดยอด ไม่นั้นคงแพ้เยอะกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลังจบการแข่งขันเอเชียนคัพเกียรติศักดิ์จะได้รู้ว่าต้องทำอย่างไรกับนักเตะตะวันตกของพวกเรา โดยเฉพาะความสามารถในการแย่งบอลตรงกลาง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีกว่าปีที่แล้วเวียเทลแพ้เยอะกว่านี้อีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายังไงก็แพ้ ต่อมาบอกว่าซิโก้อาจจะยกทัพเพื่อสู้รบในครั้งต่อไปในครั้งสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีเพียงผู้เล่นหลักบางคนเท่านั้นที่ต้องเล่นเกมติดต่อกันห้าเกม ดังนั้นเขาจึงสนุกแต่ถ้าฮองฮันยารายของเราเนี่ยมีผู้เล่นสำรองดีๆนะ คงไม่สูญเสีย นัดก่อนหน้านี้กับจุนบุกฮุนไดฮองอัญญารายทำได้ดีที่สุด แต่นัดนี้หมดแรงเสียแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันนี้หลังจากได้รับบาดเจ็บของวันตวน ส่งผลต่อความเร็วของเขามากเกินไป ไม่อย่างนั้นอาจไม่เสียในลูกที่สอง เกมสุดท้ายขอเก็บแต้มเพื่ออำลาทัวร์นาเมนต์และมอบของขวัญให้กับแฟนๆฟุตบอลนะ ตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคองเฟืองส่งเธอกลับไปเลี้ยงแพะฝูง โอ้โหพูดอย่างนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกคุณทำงานอย่างหนัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเล่นแค่ฝึกอาชีพ แต่ยิงบอลเนี่ยห่วยแตกมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันน่าจะรู้แล้วว่าทำไมนายปาร์คไม่เลือกฮูตวน เป็นกองหลังตัวกลาง ผู้เล่นคนนี้กระโดดเข้าบอลด้วยสัญชาตญาณและมันจะทำให้เสียจุดโทษอย่างง่ายดายและคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าในวงการฟุตบอลหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ดูวันตัวเนี่ยพลาดจริงๆ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามภายหลังจากที่ฮองงานจะลายพลาดท่าแพ้กับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ แต่ลูกทีมของซิโก้ยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับ กับซิดนีย์ เอฟ ซี ซึ่งในเกมแรกเสมอกันด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งทุกท่านครับ มาเป็นกำลังใจกับสโมสรตัวแทนของประเทศไทย และก็สโมสรในอาเซียนครับ มาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ไปพร้อมกันนะครับผม สโมสรไทย สโมสรอาเซียนสู้ๆครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ